ไม่มีเวลาแล้วเร็วเข้า บ้าเอ้ยอะไรกัน หัวหน้าล่ะข้าจะไปรู้ได้ยังไงเล่า เวนเอ้ย เฮ้ยพวกที่นี่หนีไปก่อนเร็วนี่ไอ้พวกเวรนั่น ไม่ได้แล้วทิ้งของที่เหลือไว้ให้หมด ยังเหลือเรืออยู่อีกกี่ลำ อึก บ้าจริงนี่แบบอะไรกัน ทำไมเรือหลวงถึงมาอยู่ในที่ไกลโพ้นเช่นนี้ ก็เพราะพวกเจ้าอยากเจอข้าไม่ใช่หรือ อ้าว ให้ตายเถอะช่างเป็นพวกที่ไร้มารยาทเสียจริง เห็นว่าอยากจะเป็นหนึ่งเดียวกับรัชทายาทที่งดงามยิ่งกว่าสตรี ข้าก็อุตส่าห์ลงทุนฟันเจ้าด้วยมือของข้าเอง แต่แม่ยักษ์ก็มีแม้แต่คำขอบคุณสักคำ ทั้งโหดร้ายและชั่วช้า นึกว่าชื่อเสียงเหล่านั้นจะเป็นเรื่องจริงเสียอีก ที่แท้ก็เป็นเพียงข่าวลือ ที่เกินจริงหรอกหรือ น่าเบื่อหน่ายยิ่งนัก ดูนั่นสิในที่สุดก็มาแล้ว องค์รัชทายาทเสด็จมาแล้ว ว้าว <laughs> ข้าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าโจรสลัดชั่วพวกนั้นจะถูกกวาดล้างไปสิ้นแล้ว ข้าก็เหมือนกันขอรับ ไม่นึกเลยว่าองค์รัชทายาทจะเสด็จมาด้วยตนเองในพื้นที่ชนบทเช่นนี้ องค์รัชทายาททรงนำทหาร50 นายปราบศัตรูชั่วจำนวนมากขนาดนั้นได้ ทั้งแข็งแกร่งและห่วงใยประชาชนเช่นนี้จักรวรรดิ ของเราคงรุ่งเรืองและสงบสุขไปอีกนานแน่ จักรวรรดิจงเจริญ
จักรวรรดิเจริญ
จักรวรรดิจงเจริญ องค์รัชทายาทผู้ยิ่งใหญ่ชโย หนวกหูจริง หน้าผาที่ได้รับการกล่าวขานว่ามีทิวทัศน์ยอดเยี่ยม ยังเทียบกับสวนหลังวังไม่ได้ อีกทั้งโจรสลัดพวกนั้นยังเป็นเพียงเศษสวะไร้ค่าที่ไม่คู่ควรให้ค่าด้วยซ้ำ ขุนนางซอรู้ความผิดของเจ้าหรือไม่ ดะเรื่องนั้น ทว่าฝ่าบาท พวกโจรสลัดในคราวนี้อดทนได้นานกับผู้อื่นที่ฝ่าบาทเคยปราบมาทั้งสิ้น อีกทั้งยังเป็นหน้าผาที่สูงที่สุด และไม่ได้ถูกสร้างขึ้นด้วยนะพะยะค่ะ ขอบใจค่ะ ขอบังอาจกล้าหม่อมทำดีที่สุดแล้วพะยะค่ะ งั้นคราวนี้เจ้าก็พร้อมจะสละชีวิตแล้วใช่ไหม ในเมื่อที่ผ่านมาข้าก็มีความผูกพันกับเจ้า หากไม่ได้บั่นคอเจ้าซะ ข้าคงจะคลายความน่าเบื่อลงไปได้บ้าง โปรดเมตตาด้วยเถิดพะยะค่ะ ฝ่าบาท หม่อมวีฮันแห่งนี้มีสิ่งที่โดดเด่นอยู่สองสิ่งด้วยกันพะยะค่ะ สิ่งแรกคือหน้าผาบริเวณชายฝั่งที่ทรงได้ทอดพระเนตรในวันนี้ และอีกสิ่งก็คือหญิงงามพะยะค่ะ ในบรรดาหญิงงามเหล่านั้น ความงดงามของบุตรีแห่งเจ้าเมืองวีฮันเป็นที่เลื่องลือยิ่งนัก คงจะดีไม่น้อย หากทรงได้ทอดพระเนตรความงดงามของนาง เท่านั้นหรือพะยะค่ะ มีเพียงแค่นั้นหรือไร กระหม่อมสมควรตายพะยะค่ะ เฮ้ย ตอนนี้ไม่ว่าจะใคร ก็ได้ทั้งนั้น จะอะไรก็ยอมได้ทั้งหมด ขอเพียงป้อมวีฮันแห่งนี้ มีสิ่งที่สามารถบรรเทาความเบื่อหน่ายขององค์รัชทายาทอำมหิตผู้นี้ให้ได้ทีเถิด เจ้าได้ยินข่าวไหม ข่าวอะไรหรอ ก็เรื่องขององค์รัชทายาทไงเล่า องค์รัชทายาท องค์รัชทายาททรงมาค้างแรมที่บ้านของเจ้าเมืองล่ะ เดินทางมาจวนจะถึงแล้วล่ะ ได้ยินว่าทรงงดงามมากเลยนี่ คนต่ำต้อยอย่างพวกเราคงไม่มีโอกาสได้รับใช้หรอก ถ้าแค่มองอยู่ห่างๆ คงจะได้ละมั้ง ฝ่าบาท ฝ่าบาท ถวายบังคมพะยะค่ะ จงเจริญหมื่นหมื่นปี ถวายบังคมฝ่าบาท ถวายบังคมองค์รัชทายาท ทรงพระเจริญหมื่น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 ปี เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่พระองค์ทรงเสด็จมาประทับในที่ซอมซ่อเช่นนี้พะยะค่ะ กระหม่อมจะรับใช้พระองค์อย่างสุดความสามารถไม่ให้ขาดบกพร่องเลยนะพะยะค่ะ จักรวรรดิรัชศกที่ 345 องค์รัชทายาทเพียงหนึ่งเดียวของราชวงศ์ฮยุนรีมาประทับณป้อมวีฮันเป็นการชั่วคราวเพื่อบรรเทาความเบื่อหน่าย แต่เวลานั้นไม่มีผู้ใดล่วงรู้ว่าการพักผ่อนครั้งนี้จะสามารถบรรเทาความเบื่อหน่ายของเขาได้อย่างหมดจดไปชั่วชีวิต เร็วเข้า ยังเหลืออาหารอีกเยอะไหม เหลืออีกเพียบเลย องค์รัชทายาท ห้องมณฑมเป็นที่พอพระทัยหรือไม่พะยะค่ะ ก็พอได้ องค์รัชทายาท กระหม่อมได้เตรียมงานเลี้ยงเล็กๆ ไว้เพื่อตอบแทนที่ทรงอุตส่าห์มาประทับในสถานที่โทรมๆแห่งนี้ หากทรงเข้าร่วมงานเลี้ยง จะถือว่าเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลของกระหม่อมอย่างหาที่สุดมิได้พะยะค่ะ สถานที่โทรมๆงั้นหรือ พะยะค่ะ คือว่า เอาเถอะ สถานที่โทรมๆก็คงมีดีในแบบของมัน เป็นพระมหากรุณาธิคุณ กระหม่อมจะทุ่มเทเพื่องานเลี้ยงนี้พะยะค่ะ หวัดดีนัก คนก็อุตส่าห์จงใจปล่อยพวกโจรสลัดไว้ เงินที่ไหลมาเทมาดันถูกตัดขาดไปซะได้ อย่างนั้นนี่ก็เป็นโอกาสที่หายาก โอกาสทองที่เจ้าเมืองชายแดนไร้ค่าจะได้เป็นพระสสุรักของรัชทายาท คืนก่อน เจ้าบ้านยอน เจ้ามีความผิดฐานปล่อยให้โจรสลัดพวกนั้นเข้ามาก่อความวุ่นวาย และทำให้ประชาชนเดือดร้อนอยู่หลายปี ยิ่งไปกว่านั้นยังทำให้องค์รัชทายาทต้องเสด็จมาถึงชนบทที่ห่างไกลเช่นนี้ด้วยพระองค์เอง คิดไว้หรือยังว่าจะชดใช้ความผิดนี้อย่างไร ค่ะ ขออภัยด้วยขอรับ จะมีงานเลี้ยงในวันพรุ่งนี้สินะ ถึงตอนนั้นจงให้บุตรสาวของท่าน แต่งเนื้อแต่งตัวให้งดงามจนองค์รัชทายาทเกิดความลุ่มหลงให้ได้ เพราะงั้นก็เป็นผลดีต่อท่านเช่นกัน ถึงไม่บอกข้าก็คิดจะทำอยู่แล้ว ไปบอกรินอาให้เตรียมตัวซะ ขอรับ ถ้าหากว่าทำให้ได้ใช้เวลายามค่ำคืนนี้ด้วยกัน ก็คงจะมีโอกาสได้เข้าวัง และถ้ายิ่งมีรัชทายาทด้วยแล้วก็ ไอ้เจ้าโง่นั่นมาทำอะไรอยู่ตรงนั้น ท่านพ่อค่ะ ข้าผิด คิดว่าตัวเองเป็นใครถึงกล้ามายืนตรงนี้ฮะ ไอ้ตัวเหลือเดน ถ้าองค์รัชทายาทเห็นเข้าและทรงไม่พอพระทัยขึ้นมาข้าจะตัดหัวเจ้าให้ขาดลงตรงนี้แหละ อึก เจ้าควรจะมีพรสวรรค์ในด้านศิลปะการต่อสู้ให้เหมือนเจ้าคนโต ก็ไม่มีรูปลักษณะที่งดงามเหมือนอย่างรินอาโถ่ไร้ประโยชน์จริงๆหนอนแมลงวันอย่างเจ้ามันน่าจะปล่อยให้ตายตายไปซะ ท่านพ่อท่านพ่อพอเถอะเจ้าค่ะ หืมอะไรกัน รินอาเองเหรอ มีแขกชั้นสูงอยู่ในเรือนแห่งนี้ทั้งทีจะส่งเสียงเอะอะไปทำไมกันเจ้าคะ ท่านพี่เองก็ลุกขึ้นเถอะเจ้าค่ะ อย่าต่อว่าท่านพี่นักเลยนะเจ้าคะท่านพ่อ จริงอยู่ที่เขาต่ำเสียยิ่งกว่าแมลงวันแต่ในเมื่อออกมาจากท้องหญิงรับใช้ชั้นต่ำเช่นนั้น มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้นี่เจ้าคะ ใช่ไหมเจ้าคะท่านพี่ โถเว้ยอับโชคเสียจริงใส่หัวไปซะ อย่าได้เดินไปไหนมาไหนระหว่างที่องค์รัชทายาทยังอยู่เชียว เอ้าลุกขึ้นเถอะเจ้าค่ะ พอท่านถึงแม้วันนี้ท่านพี่จะมอมแมมไปบ้าง แต่ก็ยังพอมีประโยชน์นะเจ้าคะ คนอย่างมันจะทำอะไรได้ <laughs> ลองดูสภาพที่เหมือนหมาจรจัดนี่สิเจ้าคะ ขนาดอยู่เฉยๆยังดูน่าขยะแขยงจนแทบ จะทนไม่ได้เลยนะเจ้าคะ เจ้าจะพูดอะไรกันแน่ เจ้าจงพาเขาไปล้างเนื้อล้างตัว เปลี่ยนเสื้อผ้าให้สะอาดแล้วพาไปที่ห้องจัดเลี้ยงด้วยซะ เจ้าค่ะ เดี๋ยวสิพ่อยังไม่รู้เลยว่าลูกจะทำอะไรกันแน่ ข้าจะรับชมนะเจ้าคะท่านพี่ ถ้ามีเศษฟางเน่าอยู่ข้างๆดอกไม้ที่บานสะพรั่ง ดอกไม้ก็จะดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากกว่าเดิมไม่ใช่หรือเจ้าคะ บอกลาหัวหน้าของเจ้าซะเถอะเพียคะหน้าไหนเหลือเกินเป็นความผิดของเจ้าที่พาข้าเข้ามาที่น่าเบื่อหน่ายเช่นนี้ไม่ใช่หรือ ฝ่าบาททรงยังไม่ได้ทอดพระเนตรดอกไม้ชั้นเลิศของวีฮันเลยนะเพียค่ะ ไม่ต้องดูก็รู้ แถมข้าก็ไม่ได้อยากดูเสียด้วยซ้ำข้าเห็นของสวยๆงามๆจนเอียนมากแล้ว เป็นพวกอัปลักษณ์ยังดีกว่าเสียอีกฝ่าบาทงานเลี้ยงยังไม่เริ่มขึ้นเลยพะยะค่ะโปรดอดใจรออีกสักหน่อยและถ้าหากว่าข้าไม่พอใจกับสิ่งที่จะดูเล่า ถึงตอนนั้น ข้าควานทองเจ้าเสียเลยดีไหม เห็นทีจะเป็นเรื่องยากที่จะพ้นค่ำคืนนี้ไปอย่างปลอดภัย ถึงจะเป็นชายแดนแต่เจ้าเมืองก็ยังเป็นเจ้าเมือง ถ้าทรงก่อทะเลเลือดขึ้นมายังไม่คิดหน้าคิดหลัง จะตามเก็บกวาดก็คงยาก น่าจะมุ่งไปที่กูรูเสียดีกว่า องค์รัชทายาทขออภัยนะพะยะค่ะ กระหม่อม ขออภัยพะยะค่ะ กระหม่อมผละไปครู่หนึ่งเพื่อพาบุตรสาวมาเชิญชมพะยะค่ะ แม้นางจะเพิ่งเข้าวัยออกเรือน แต่ก็งดงามเฉลียวฉลาด อยู่พอตัวพะยะค่ะ บุตรคนที่สามของตระกูลยอน นามว่าฮยอนรินพะยะค่ะ หม่อมฉันตื้นตายิ่งนักที่ได้เห็นพระทักตร์ของฝ่าบาทด้วยตาของตนเองพะยะค่ะ หืม งดงามจริงๆด้วย ถ้าถึงระดับนี้ บางทีฝ่าบาท จะว่าไป เครื่องประดับแปลกตาไม่น้อยเลย เครื่องประดับ เอ๊ะ เดี๋ยวสิ ไอ้ลูกหมาตกน้ำนั่นอะไร นี่บุตรนอกสมรสของกระหม่อมพะยะค่ะ แม้ว่าไม่คู่ควรให้ฝ่าบาททอดพระเนตร แต่เนื่องจากว่าบุตรสาวของกระหม่อมขี้อายมาก จึงอยากให้พี่ชายติดตามมาด้วยพะยะค่ะ เจ้าจ้องมองอะไร เงือกพะยะค่ะ ขออภัยพะยะค่ะ เจ้านี่ป่วยหนักมาตั้งแต่เด็กก็เลยเสียมารยาทไป ยังไม่ก้มหัวอีก ข้าไม่ได้ถามเจ้าสักหน่อย ค่ะ ขอประทานอภัยพะยะค่ะฝ่าบาท ไอ้ประสาทกลับนี่ ยังไม่ลุกคุกเข่าลง ขออภัยอีก ตอบข้ามา ต้องกลายเป็นเหตุนองเลือดแน่เลย อ่ะ เจ้า เอ้า ทีนี้เจ้าจะตอบได้หรือยัง ถ้ายังแสร้งทำเป็นบ้าบ้าอยู่อีกแล้วก็ข้าจะฟันเจ้าเป็นสองท่อนเสีย ยังรอดอยู่ได้ยังไงกันเนี่ย คือ งดงาม เพราะทรงงดงามมากเพียค่ะ ฮะ ฮะ มะกะกระหม่อมมองพระองค์ไปโดยไม่รู้ตัว เพราะพระองค์ทรงงดงาม น่าเหนื่อยใจเสียจริง นี่เจ้า ไอ้เจ้าบ้านี่ ไอ้คนไร้สมอง ขอประทานอภัยเพียค่ะ ขอพระองค์รัชทายาทผู้สูงส่งทรงให้อภัยด้วยเถิดเพียค่ะ แม้จะน่าอับอาย แต่ท่านพี่ของกระหม่อมฉันป่วยมาตั้งแต่เด็กเลยทำให้สติปัญญาไม่สมบูรณ์นักเพียค่ะ ทั้งหมดนี่เป็นความผิดของกระหม่อมฉันเอง ที่ไม่กล้าเข้าเฝ้าฝ่าบาทคนเดียว หากจะลงโทษก็โปรดทรงลงโทษกระหม่อมฉันแทนเถิดเพียค่ะ เป็นพระมหากรุณาธิคุณเพค่ะฝ่าบาท เจ้าเตรียมอะไรมาบ้างเล่า แต่งองค์มาขนาดนั้นก็คงมีอะไรแสดงสินะ หม่อมฉันจะขอร่ายรำเพื่อองค์รัชทายาทเพคะ แม้จะไร้พรสวรรค์ แต่หม่อมฉันจะทำอย่างเต็มที่ หวังว่าจะถูกพระทัยเพคะ วาจาช่างคมคายยิ่ง การร่ายรำนี้เป็นการถวายพระพรแด่องค์รัชทายาทผู้สูงศักดิ์เพคะ ฝ่าบาทเจ้าบ้านยอนอยากจะขอเฝ้าเพคะ ให้ทำเช่นไรดีเพคะ หยุดเสียคนที่เผยแตกของตนหมด จะไปสนุกอะไร ฝ่าบาททว่าอย่ามากวนใจข้า ละครใกล้จะถึงจุดสนุกแล้ว ละคร เจ้าลองดูนั่นสิ เป็นอย่างไรบ้าง พี่น้องที่รักใคร่กันดีละมั้งเพคะ ถูกพระทัยหรือเพคะ ใช่แล้ว น่าสนุกดี นานมากแล้ว ที่ไม่ได้เห็นคนปากคอเราะร้ายเช่นนั้น ขออภัยเพคะ กระหม่อมอ่านปากไม่เก่งนัก จึงไม่ทราบว่าพวกเขาคุยอะไรกัน ข้ากลัวว่ากลิ่นสาบของลูกนอกสมรสชั้นต่ำอย่างเจ้า จะไปติดตัวองค์รัชทายาทเอา เป็นแค่หมาจรจัดไร้หัวนอนปลายเท้า อย่าได้นึกเสนอหน้าอันโสโครกนั่นเชียว นั่งอยู่เฉยๆ เหมือนคนตายไปซะ นั่นคือสิ่งที่นางพูดกับเจ้าโง่นั่น อายุเท่านั้นแต่ปากดีเอาเรื่องเลยนะ ต่อให้ไปอยู่ในวังหลัง ก็คงไม่แพ้ง่ายๆ ถ้าเปิดสงครามกันแล้วก็คงคลายเบื่อไปสักพักเชียว เจ้าซื่อบื้อนั่นดูจะคล้ายพ่อมากกว่าแม่หรือเปล่านะ ชักจะน่าเบื่อแล้วสิ ท่านพ่อ ให้ตาย ดูเหมือนข้าจะมาเสียเปล่าซะแล้วฝ่าบาทหมายความว่าเช่นไรพะยะค่ะ ท่าทางที่เจ้าทุบตีบุตรชาย มันช่างสง่างามยิ่งนัก แค่เจ้าหายใจก็คงจัดการเรือโจรสลัดได้สักลำสองลำแล้ว ค่ะ ขออภัยพะยะค่ะ กระหม่อมเกรงว่าบุตรชายอันอัปลักษณ์ของกระหม่อมจะทำให้ฝ่าบาททรงไม่พอพระทัย เอาเถอะ ข้าไม่สนใจเรื่องพรรค์นั้นหรอก ข้าเห็นมาเยอะแล้ว ข้าไม่ได้ใจแคบถึงขนาดที่จะเอาผิดเจ้าด้วยเรื่องแค่นี้หรอก ค่ะ ขอพระทัยที่ทรงเมตตาพะยะค่ะ สีหน้าแบบนั้น อะไรกันที่ทำให้ทรงไม่พอพระทัย องค์รัชทายาทเสด็จกลับแล้วหรือเพคะ หม่อมฉันยังไม่อาจถ่ายทอดความรู้สึกที่มีต่อองค์รัชทายาทได้หมด นี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ถ้าปล่อยมันหลุดมือไป ก็คงไม่มีอีกเป็นครั้งที่สอง ยังมีอีกหลายสิ่งที่หม่อมฉันยังเตรียมไว้ให้ฝ่าบาท หม่อมฉันหวังว่าเป็นอย่างยิ่งว่าค่ำคืนนี้จะเป็นค่ำคืนที่ฝ่าบาททรงเบิกบาน งั้นเจ้าจะทำให้คืนนี้เป็นค่ำคืนที่ดีได้งั้นหรือ ข้าจะไม่ถามเป็นครั้งที่สอง เช่นนั้นหม่อมฉันจะเตรียมเหล้าที่ดีที่สุดไว้รอเพคะ ท่านพ่อ โอ้ ลูกรัก ทำได้ดีมากยอดเยี่ยม เฮ้ยโล่งอกไปทีที่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดี เชะ ทำไมถึงมาในสภาพเช่นนั้น ทำได้ดีมากลินอา สมกับเป็นลูกสาวของข้า งั้นเดี๋ยวข้าขอเตรียมตัว โอ้ เอาเลย เจ้าคงจะทำได้ดีอยู่แล้วสินะ อย่าทำตัวง่ายเกินไปเล่า เจ้าคือคนที่จะเป็นจักรวรรดินีเชียวนะ โถเอ้ย อย่าห่วงไปเลยเจ้าค่ะ ท่านพ่อ เจ้าน่ะ ถ้าฝ่าบาททรงออกมาจากห้องเมื่อไหร่ ให้รีบนำทางไปที่ห้องรินอาทันที ขอรับ ไอ้โง่นั่นไปไหนซะแล้ว ฝ่าบาทจะพายอนรินอาเข้าวังจริงหรือพะยะค่ะ ก็นะ พักนี้วังหลังเงียบเกินไป จนเริ่มน่าเบื่อซะแล้ว นิสัยแย่เสียจริงๆ เจ้าเป็นใคร สามหาว คิดว่าอยู่เบื้องหน้าผู้ใดกัน ถึงได้บุกเข้ามาตามอำเภอใจ เกิดอะไรขึ้นขอรับ คือว่าอยู่ๆเจ้านี่ก็พุ่งเข้ามาพะยะค่ะ อึก ได้โปรด ว่าอย่างไรนะ ได้โปรดพากระหม่อมไปด้วยเถอะพะยะค่ะ ได้โปรดพากระหม่อมปะไปด้วย